หมูไหมครับพี่น้อง
โอ้ย ไหม
ทวน จะสิเต็มตาเลย เห็ดปวกที่สอง พวกดอกสาม
ก็
อืมเห็ดผึ้งแดง
เห็ดผึ้งแดงครับนี่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับวันนี้ก็มาพอกับบ่าวพุ่มบ่าวต้นครับอาสาพาเก็บเห็ดครับพี่น้องแปลกใจว่าครับเป็นอย่างผมคือใส่เสื้อผ้าชุดเก่าก็คือผมซักอยู่เด้อครับพี่น้องปะมื้อนี้เฮาสิพาบ่าวต้นไปเก็บเห็ดครับผม
เฮาสิได้หน่อยได้หลายมื้อนี้ก็พากันไปเบิ่งเลยเด้อครับ
ไปกันเลยครับผม อืมวันนี้เป็นจีเลยครับพี่น้อง
อืม นี่จีหน่อยๆนี่
อืมเต็มหนึ่ง เป็นเงาเลย คนมาครับพี่น้อง
นี่ดอกเราสิเขาเอาเข้ากับเอาน้ำ
อืม อืมเขาไข่พ่นครับพี่น้อง
ใครพวกนี้หากินยากเลย
อืม อันดับหนึ่ง นะ
นี่
นี่ดอกนึง
ดอกนึงครับ ดอกก็ต้องเป็นตาหักเลย
อืม ดอกนึง
เอาไข่ เป็นไข่นี่
อืม
งามกำลังดอกงาม
เห็ดปลวกควานครับพี่น้อง
เห็ดเห็ดปลวกไฟ
หมูหมู เออเห็ดปลวกไฟ หมูยังไง
ให้มันบูขึ้นนะ
อืมมันบูขึ้น
โอ้ย
อืม
นี่ครับ
สองดอก อืม
ตัวนี้น้อยนะครับ ดอกหนึ่ง
ดอกน้อย
มันมันนี้มันแน่นเลย มันมันบูขึ้นยาก
อืม
โอ้ย
กำลังสิบูขึ้นเนาะ
อืมดอกงามต่อ น่าจะบูขึ้น เริ่มครับ
ได้ยักดอก
อยู่ฝั่งนั้นได้อยู่หกดอก
อืม
เจ็ดดอก
เก็บไว้ในกระตาครับ พ่นปวกกันมัน
แมน แล้วนี่เนี่ย เห็นไหมเป็นเสือขาวๆเลยนะ
อืม
แต่ นี่ตรงน้อยนี่ ฝนฝนถิ่มช่วงว่าเนี่ย
อืม เงาใหม่
เอาไว้ นี่ผลงาน
อืม คือมาดอกแดงครับ
นี่เราคนเอินเห็ดปลูกไฟ
อืม อื
ดอก
ม ดอกนี้นะบอกได้เลยว่า
มันเป็นดอกใหญ่ครับพี่น้องเนี่ย
โคตรใหญ่ครับพี่น้อง
พูด โอ้ย
โอ้ยใช้เบิ่งคาน
โอ้ย ขามันจีละ
เทียบกันเลยครับพี่น้องสองดอก
อืมอืม เนี่ย
นะ
อ๋อ จนเต็มกล้องนะ
อืม
อืม
โอ้ยพี่น้อง
บักยางไง
เออ
ไงก็หนาคอยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง
เออ
โอ้ย
เต็มกระตาเลยแม่ดอกนี่แม่พี่น้องเอ้ย
ดอกนึง
ดอกแฝดมัน
ดอกนึงตัวนี้เป็นดอกว่าไงตัวนั้นเนาะ
อืม อืม
เป็นดอกงาม
นี่มาพออีกดอกนึง
อืมขามันไหม
อืม
โอ้ย เห็ดกะไรยุ่งกะไรพี่น้องเอ้ย
คือขาใหญ่แต่ว่า อืม
เห็ดปวกตาบจังสี่ละ
อืม
เนี่ย เห็ดเผิงแล้วยุ่งครับ
อืม
โอ้ยุ่งไง งาม
อ้าพี่น้องมื้อนี้หมานเห็ดปวก
เห็ดปวกไฟเห็ดปวกไฟครับ
อืม หมานหมานเห็ดปวกครับพี่น้อง
นี่
โอ้โหเป็นหมู่อยู่ ย่างหลาย อืม ดอกบ่ขาบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
เห็ดปวกไฟมันดอกบ่ค่อยใหญ่
อืม
ดอกงามเลย
อืม
ดอก ดอกนี้เหรอ
อืม
ดอกนี้ดอกงามกว่าหมู่
อืม
นี่
โอ้ยมันนี่มาเห็ดปวกครับพี่น้อง
มีปวกขนาดเลยมันนี่ นี่
อืมจะสิเต็มกระตาไหม อืม มองไม้เด้อครับพี่น้อง
อืม
เห็ดปวกตาบพ่อมังกีน อันนี้เห็ดเห็ดปวกตาบมองไม้
อ๋อเบิ่งอยู่ล่ะ
ดอกเดียว
ดอก
โอ
อืม้
มาพอเห็ดหมูใหญ่บัดครับพี่น้อง โอ้เห็ดปวกหมูยังใหญ่
ปวก หูขา
อืมโอ้นี่ขายังใหญ่
ขางามแฮง
เห็ดปวกครับพี่น้องเห็ดปวก
อืม
อย่าปากแห้งอย่าปาก
อืม
อืม
อืมอืมโอ้ยขา
โอ้ยขายังเงา
ขออนุญาตว่างนี้นะครับ
อืม
นี่
มาเลย
พี่อืม
โอ้ย
อืม
ยางขาว
นี่
ใครในเฮามาก่อนเนาะ
อืม ไอ้นี่เข้ามาก่อนนี่ งามครับ
พูนแม่นบ่อีกดอกหนึง
แม่นแม่น
มื้อนี้มาเห็ดปวกครับ
ดอกงามครับพี่น้องนี่ นี่ นี่ งามงาม โอ้เห็ดกระไรยุ่งกระไรพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่ดอกนี้
โอ้ยเต็มไม้เต็มมีด เต็มไม้เต็มมีดเต็มไม้เต็มมือ
เต็มไหม เต็มไหมเต็มมือยังหนาเลยที่ล่ะ
อืม
อืมงามครับ
เห็ดปวก
นี่ดอกนึง
อืม หมู่เดียวกันเด้อครับพี่น้อง
ขามันงามแห้งมองในสมบูรณ์อยู่ที่ล่ะ
อืม
อืม
มาบ้านพี่น้องเก็บให้ถึงมองเดียวกันครับ
เออครับนี่ เอองามเห็ดผึ้งกาแฟ
อืม
นี่ดอกนึง นี่ งามเหมือนกัน
อืมโอ้ครับพี่น้องสามดอก
หมู่เดียวกัน
อืม
บ่เห็นเหมือนกัน
เราเปิดจังพอต้น
อืม ขออนุญาตว่านะพี่น้องนะ
อืม
โอ้
กำลังออกครับมัน
แม่นกระบอก ฝาหน้าเห็นบ่
อืม
สามดอกครับนั่น
โอ้ยมันนี่มันมันมัน
มาเห็ดปวกครับผม
อืม ไม่ครับพี่น้อง
โอ้ย มือไม่
อืมดีเนาะที่เขาเขามาเร็ว
แม่น
อืมไม่ ปักหลายดอกนึง
ขออนุญาต ขออนุญาตว่างนะ
อืม โอ้ย
นี่ตีละ
อ่อนซ้อนสะอ่อน ได้เห็ดปวกมาเห็ดปวกมันนี้
ของแซ่บนี่
อืม เห็ดปวกไฟ
มัน
เห็ดปวกไฟกับเห็ดปวกฟัน
แม่น
บ่คือกันเด้ครับพี่น้อง
คือกัน
คือกันแม่นบ่
แม่นนี่เห็ดปวกบ้านเฮาเอิ้นเห็ดปวกปวกฟ้าน
แม่นบ่
บางบ้านเอิ้นเอิ้นเห็ดปวกไฟมันเห็ดดอกใหญ่จั่งซี้เห็ดปวกตาบ
อืม
นี่
อ๋อมันมีหลายชนิดตัวนี้
แม่น เดี๋ยว อืองามคัก
อืม โอ้ยสองดอกให้งามคัก
อืมนี่สองดอกนี่งาม
อืม ใครมีคนลงมาเนาะ
มาคือกันก็เจ้ามันหัวมันออก
อืม แต่มือนี่ติ โอ้เต็มที่
นี่
คู่หุ่นอีกหมู่นึง ข้างหน้า
จับไปเลย
ไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง
หกดอก
มาเฮาแล้ว ทวน <laughs> ที่สิเต็มตาเลย
มีแต่เห็ดปวก
อืม
นะ อืมสองดอก
นี่ สองดอก กำลังบาน
อืม
เมื่อวานมาบ่พอนี่
หมูว่ามันท่านได้โพ
อืมนี่โพอยู่
ครับนู่น
โอ้
อืมงาม
โลด สีแดงๆเต็มตาเลยแม่
อืมคือไฟบ่ตัว
เออคือไฟ
บางว่าเอิ้นเห็ดปวกไฟบางบ้านเอิ้นเห็ดปวกไฟ
อืม อืมเก็บเอามันเนี่ย
เห็ดปวกกาแฟ
ให้ผึ่งกาแฟ
เดี๋ยวมันจิตหน่อยใจครับนี่
อืม อืมมีผึ่งแดง
เห็ดผึ้งแดงครับนี่
ดอกเดียว
ดอกเดียวดอกเดียวดอกยางงามเลย
อืม
แดงคัก
เห็ดแดง
แดงครับ
ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาครับ
ดอกงาม
มาบาดเก็บให้ผึ่งต่อได้บานจากเห็ดปวกแล้ว
เห็ดผึ้งดำครับ
อืม อ่ะ
นี่ครับเห็ดกอ ดอกแรกของมื้อนี้
อืม
อืม อืม อืมครับเห็ดกอ
อืม มาบาดเก็บให้กอได้บาดพี่น้อง
ขออนุญาตว่างด้วยครับ
อืม
นี่ สองดอกครับนี่ ทางพุ่นทางพุ่นก็มีครับ
อืม
ครับเห็ดกอดอกนี้ไหม ปากขาบอกย่างไงเลย
อืม
นั่น อืมดอกจูม
อืม
อืมงามคักอืม
เห็ดผึ้งเหลือง
เห็ดเผิ่งเหลือง อืม
อืม
เห็ดเผิ่งดอกนึงครับ
เห็ดผึ้งดำ
ขามัน
อืม
อืมดอกนึง
อืมมองเดียวกันเลยเนาะ
อืมอืม ดูดูท้องมัน
โอ้
เก่ง
โอ้ยเห็ดผึ้งมื้อนี้มีแต่ดอกงามๆ
หักขาหักเปาะเลย
แถมได้เห็ดปวกพร้อมเนาะ อืม
ทีละอืม
อ๋อจักดอก
เดียว นี่ ดอกงาม
ป้าพี่น้องมื้อนี้กลับบ้านครับเฮาก็สิกลับบ้านไปกินข้าวกินหยังกับไปรับจ้างนะครับ พี่น้องนี่เบิ่งเห็ดเฮาได้นะครับมีเห็ดเผิงเห็ดปวก เห็ดหน้าแลเห็ดเห็ดแดงนะครับ พี่น้อง ป่ะบ้านนี้เฮาสิขอลากลับบ้านก่อนพี่น้องเฮามาตั้งแต่ตีห้าแล้วครับป่ะบ่าวต้นกลับบ้านลาเพิ่นก่อนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนนำเด้อครับพี่น้อง สำสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ